ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ก็บทนี้ก็เป็นบทที่แปลจาก บทของ นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราชาวพุทธควรจะแสดงนะวาจากิริยาทั้งกายทั้งใจ แสดงถึงความรำลึกนึกถึงในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ นะแสดงความนอบน้อมระลึกนึกถึง พระพุทธองค์อยู่ตลอดให้มากเท่าที่จะทำได้เรียกว่า พุทธานุสติ ระลึกถึงคำสอนของพระองค์อยู่บ่อยๆเรื่อยๆทั้งจะเป็นศีลห้าศีลแปดหรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ดของภิกษุณีหรือจะเป็นคุณธรรมต่างๆเช่น ให้มีสติระลึกถึง ความเป็นจริงอยู่ตลอด ทำบ่อยๆทำเรื่อยๆ แล้วก็อะไรที่เป็นพระธรรมคำสอนของพระองค์ก็เรียกว่าธรรมานุสติ ระลึกถึงคำสอนของพระองค์นั่นแหละเรียกว่าธรรมานุสติ สังฆานุสติก็คือระลึกถึงทั้งสองระดับคือพระอริยสงฆ์และสมุติสงฆ์ผู้มีพระคุณ ผู้ที่รับรองสอนของพระพุทธองค์เป็นตัวอย่างที่ดีจากการบรรลุธรรม อย่างเช่นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้เป็นพยาน ให้ชาวโลกได้รู้ว่าพระธรรมคำสอนของพระองค์เนี่ย มีอยู่จริงและเป็นไปได้และทุกคนสามารถสำเร็จได้บรรลุได้ ถ้าปฏิบัติตาม ใคร่ครวญพิจารณาตามมีโยนิโสมนสิการ ศึกษาเล่าเรียนพิจารณาเหตุและผลตามคำสอนของพระองค์เช่น คนเรานะ ได้ฟังแล้วคำว่าสิ่งที่อยู่เหนือความเกิดแก่เจ็บตายนั้นมีอยู่ และทำให้ดวงจิตนั้นเจริญรุ่งเรืองและมีความสงบสุขเป็นสันติได้ถ้าศีลสมาธิปัญญาดี มีศีลดีมีสมาธิตั้งมั่นดีในธรรมทั้งหลายในคุณงามความดีทั้งปวง มีสัจจะมีความซื่อสัตย์และ ให้ความเมตตาความรักให้ความปลอดภัยซึ่งกันและกันไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนกัน จะมีผลตอบรับอย่างไรเนี่ยเราก็ใช้ปัญญาพิจารณาเอาเหตุผลเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ ก็ เช้าวันนี้เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้มาพูดธรรมะสิ่งละอันพันละน้อยปกิณกะธรรมให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง เพื่อเป็นการเผยแผ่ธรรมทาง สังคมโซเชียลเพื่อให้เป็นไปให้เพื่อเป็นประโยชน์ มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาและความเลื่อมใสธรรมะของท่านที่มีอยู่สิ่งใดใครก็ตามถ้าพูดธรรมกล่าวธรรม ประกาศธรรมถ้าธรรมนั้นเป็นไปแนวทางของพุทธศาสนา ผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ให้ความเคารพให้ความ นับถือให้ความ ให้ความเคารพธรรมอันเป็นธรรมนั้นเหมือนกับพระพุทธองค์ให้ความเคารพธรรมในสิ่งที่เป็นธรรม พระองค์ไม่เคารพสิ่งใดนอกจากธรรมนั้นเรื่องจริงนะ ก็ จะพูดถึง การ ธรรมะที่เป็นปรมัตถสัจจะสักนิดหนึ่งก่อนที่จะนะกำหนดครบลงซึ่งเวลาที่กำหนดไว้ห้านาที ธรรมทั้งหลาย นะ ย่อมสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ธรรมธาตุอันเรียกว่าขันธ์ห้าก็ดี หรือเรียกว่า กิเลสตัณหาก็ดี เช่นความอยาก นะความ มุ่งมั่นนะความมุ่งมั่น เรียกว่าอย่าง โหยหานะมุ่งมั่นโหยหาอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นเทวดาอยากเกิดเป็นเทวดาอยากเกิดเป็นพรหม หรือบุคคลอยากได้บรรลุฌานอยากได้อยากได้ฤทธิ์อยากมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สำเร็จฌานอภิญญาสมาบัติหรือในที่สุดก็อยากจะบรรลุญาณผู้อย่างรู้แจ้งในโลกุตตรธรรมเพื่อความพ้นทุกข์สิ่งเหล่านี้ก็อาศัยความอยากนะ เรียกว่าอาศัยความความอยากละความอยากอาศัยตัณหาละตัณหา อาศัยราคะละราคะคืออาศัยการพิจารณาว่าตัณหาความอยากมีโทษมีภัยอย่างไร นะ บุคคลที่มีความอยากแล้วก็มุ่งมั่นปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุฌานก็ดีบรรลุญาณก็ดีก็เนื่องด้วยเบื้องต้นอาศัยความอยาก อาศัยตัณหาดังนี้ ก็คงไม่ได้บรรยายให้กว้างเกินนี้ผู้ผู้ดีมีปัญญาได้ฟังแล้วก็น่าจะเข้าใจสำหรับช่วงนี้ก็คงจะหมดหมดเวลาเวลาหมดแล้วนะขอขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความเจริญในธรรมแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านผู้เป็นบัณฑิตปราชญ์ทุกท่านเป็นความเคารพอย่างยิ่ง